สวัสดีชาวแรนดอมทุกๆคนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาอัปเดตพลังงานของเดือนสิงหาคม 2025 ไปพร้อมๆกันนะคะณเดือนนี้เป็นเดือนที่การเผาไหม้ความลังเลและการปลุกพลังในตัวเองของเราจะชัดเจนมากขึ้นค่ะเพื่อให้เราได้เดินทางสู่ความกล้าที่แท้จริงนั่นเองเดือนนี้จะมีพลังของธาตุไฟและก็พลังของการเลือกข้างนะคะหลายคนอาจจะรู้สึกไม่เหมือนเดิมค่ะเหมือนถูกผลักให้เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าต้องปล่อยความกลัวหรือว่ายุติสิ่งที่ไม่ใช่แล้วนะคะบางคนอาจจะมีการตื่นตัวในเรื่องของอารมณ์แล้วก็พลังงานแฝงที่อยู่ในตัวเองด้วยนะคะพระแม่กาลีฝากบอกทุกคนมานะคะสำหรับเดือนนี้นะคะจักรวาลจะปลุกเสียงของพวกเราทุกคนค่ะพระแม่ฝากเตือนมาด้วยนะคะว่าหนึ่งเลยอย่าทำให้ตัวเองเล็กลงเพื่อให้ใครสบายใจค่ะเดือนนี้พระแม่จะไม่ยอมให้เราแซงทำตัวเองว่าเราไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอันนี้ไม่ได้นะคะต้องแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาค่ะแล้วก็ยอมรับด้วย2นะคะหากอะไรบางอย่างที่กำลังจะพังปล่อยให้มันพังไปค่ะพลังของพระแม่จะไม่ประคองสิ่งที่หมดอายุขัยแล้วค่ะ และคำเตือนที่3นะคะอย่ากลัวความกล้าในใจของตัวเองค่ะเดือนนี้จะมีสถานการณ์ที่จะบีบให้เราต้องพูดความจริงหรือว่ายืนยันในสิ่งที่เราเชื่อค่ะพระแม่จะอยู่เคียงข้างผู้ที่กล้าซื่อสัตย์ต่อเสียงหัวใจของตัวเองเสมอนะคะและข้อที่4ค่ะระวังคำพูดที่หลอกตัวเองค่ะอย่าพูดคำว่าไม่เป็นไร ถ้าหัวใจของเรายังรู้สึกเจ็บปวดหรือว่ายังรู้สึกว่าไม่ใช่ค่ะพระแม่อยากให้เราได้รับรู้ว่าการที่เรายอมรับความเจ็บปวดนั่นคือการเปิดทางในการเยียวยาที่แท้จริงค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะสิ่งที่ควรทำเสริมพลังในเดือนนี้นะคะคือการจุดเทียนโดยเฉพาะเทียนสีดำหรือว่าน้ำเงินเข้มหรือว่าสีแดงเลือดนกก็ได้ค่ะแล้วก็เขียนนะจดหมายด้วยการเขียนสิ่งที่เราต้องการปลดปล่อยออกไปพลังงานเก่าๆเรื่องราวเก่าๆนะคะคนเก่าๆหรือว่าสิ่งไม่ดีทั้งหลายค่ะเขียนเสร็จแล้วนำกระดาษนั้นไปเผานะที่เทียนที่เราจุดขึ้นค่ะหรือว่าบางคนอาจจะสามารถยืนอยู่หน้ากระจกแล้วก็พูดกับตัวเองหน้ากระจกว่าฉันคือพลังของการเกิดใหม่ พระแม่กาลีอยู่ในเสียงของฉันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็อาจจะใช้มันตราในการเปิดเสริมขึ้นมาด้วยนะคะก็คือโอมกลีมคลิกายัยนมหะนะคะเปิดฟังวันละ3จบโดยเฉพาะในวันที่เรารู้สึกสั่นไหวอ่อนไหวหรือว่าลังเลค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะสิ่งที่ควรระวังอย่างยิ่งเลยคือการที่เราจะต้องกลับไปหาความสัมพันธ์เดิมที่มันหมดพลังไปแล้วหรือว่าความกลัวที่แอบอยู่ในใจในรูปแบบของความเกรงใจให้ระวังให้ดีนะคะแล้วก็การใช้คำพูดในการกดดันตัวเองค่ะเพราะเดือนนี้จักรวาลจะขยายพลังคำพูดของเราออกมาค่ะใครพูดอะไรกับตัวเองไว้ให้ระวังให้ดีค่ะ เดือนสิงหาคมนี้คือเดือนแห่งพลังของคุณนะคะ อย่ากลัวที่จะเปลี่ยน อย่ากลัวที่จะพูด อย่ากลัวที่จะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ทรงพลังที่สุดนะคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะทำให้โลกจำชื่อของคุณได้ค่ะ หากคุณรู้สึกถึงพลังนี้ คอมเมนต์ฉันพร้อมลุกขึ้น แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปวิดีโอนี้เพื่อส่งพลังดีๆ ให้กับคนที่กำลังรอฟังเสียงปลุกใจจากพระแม่กาลีไปพร้อมๆกันนะคะ ขอพระแม่ประทานพรทุกๆคนค่ะ